อนุพุทธแปดสิบพระองค์ ยี่สิบสอง พระโธตกะเถระ ชาติภูมิ ท่านพระโธตกะเกิดในสกุลพราหมณ์ในเมืองสาวัตถี เมื่อเจริญวัยพอที่จะศึกษาเล่าเรียนได้แล้ว ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพราหมณ์ภาวรีผู้เป็นปุโรหิต ของพระเจ้าปเสนทิโกศล เพื่อศึกษาศิลปวิทยา ครั้นต่อมาพราหมณ์ภาวรีมีความเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย ได้ทูลลาพระเจ้าปเสนทิโกศลออกจากตำแหน่งปุโรหิต เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว จึงออกบวชเป็นชลิน ประพฤติพจน์ตามลัทธิของพราหมณ์ ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวรี ที่พรมแดนเมืองอสกะและเมืองอาลกะต่อกัน เป็นอาจารย์ใหญ่บอกไตรเพทแก่หมู่ศิษย์ โธตกะมานพ ได้ออกบวชติดตามไปศึกษาศิลปวิทยาอยู่ด้วย และอยู่ในจำนวนมานพสิบหกคนที่พราหมณ์ภาวรี ผูกปัญหาไปให้ทูลถามพระบรมศาสดา ทูลถามปัญหาสามข้อ ท่านได้ทูลขอโอกาสถามปัญหา ครั้นพระบรมศาสดาทรงอนุญาตแล้ว จึงทูลถามปัญหาเป็นคนที่ห้าว่า ข้าพระพุทธเจ้าทูลถามพระองค์ ขอจงตรัสแก่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าอยากจะฟังพระวาจาของพระองค์ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ แล้วจะได้ศึกษาข้อปฏิบัติ ซึ่งเป็นเครื่องดับกิเลสของตน พระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านจงเป็นคนมีปัญญา มีสติ มีความเพียรในพระศาสนานี้เถิด โธตกะถามอีกว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นพระองค์ผู้เป็นพราหมณ์ หากังวลมิได้ เที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลก เหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบังคมพระองค์ ขอพระองค์เปลื้องข้าพระพุทธเจ้าเสียจากความสงสัยเถิด พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า เราเปลื้องใครๆในโลก ผู้ยังมีความสงสัยอยู่ไม่ได้ เมื่อท่านรู้ธรรมอันประเสริฐ ก็จะข้ามห้วงทะเลใหญ่ คือกิเลสอันนี้เสียได้เอง โธตกะก็ถามต่อว่า ถ้าพระองค์จะทรงพระกรุณา ก็ควรแสดงธรรม อันทำให้กิเลสดับ ที่ข้าพระพุทธเจ้า ควรจะรู้ สั่งสอนข้าพระพุทธเจ้า ให้เป็นคนโปร่ง ไม่ขัดข้องดุจอาการ ตอนกิเลสดับเสียได้ ไม่อาศัยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเที่ยวอยู่ในโลกนี้ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า เราจักอุบายดับกิเลส ซึ่งจะเห็นได้เอง ไม่ต้องเชื่อตามข่าวที่บุคคลได้ทราบแล้ว จักมีสติข้ามพ้นความอยากที่ตรึงใจไว้ในโลกเสียได้แก่ท่าน โธตกะถามต่อว่า ถ้าพระพุทธเจ้าชอบใจอุบายดับกิเลสอันสูงสุดนั้นเป็นอย่างยิ่ง พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ถ้าท่านรู้ว่าความทะยานอยากทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำและท่ามกลาง เป็นเหตุให้ติดข้องอยู่ในโลก ท่านอย่าทำความทะยานอยากเพื่อจะเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ในที่สุดแห่งการพยากรณ์ปัญหา โธตกะมานพส่งใจไปตามธรรมเทศนา จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะ ไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน บรรลุพระอรหันต์ก่อนอุปสมบท เมื่อการพยากรณ์ปัญหาเสร็จแล้ว โธทกะมานพพร้อมด้วยมานพอีกสิบห้าคน ทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทา เมื่อท่านพระโธตกะดำรงชนมายุสังขาร อยู่โดยกาลอันสมควรแล้ว ก็ดับขันธ์ปรินิพพานไปในที่สุด